เครื่องใช้ไฟฟ้าทีฟาล เซ็ปเป้บิวตี้ดริงค์
อยากมีหุ่นเหมือนพี่ตุ๊กจันจิราจูแจ้ง มันต้องเริ่มทำคุณผู้ชม เออสองนาทีก่อนละกันสองนาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมค่ะ Hello สองนาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมวันนี้นะคะ เห็นหมอนนี่ไม่ใช่บอกว่าวันนี้มานอนกันนะคะคุณ แต่หมอนก็จะเป็นอุปกรณ์ในการช่วยเราออกกำลังกายนั่นเอง วันนี้เราจะออกกำลังกายในส่วนหน้าท้องส่วนบน ซึ่งแบบจะทำให้เราเกิดซิกแพคได้ต่อไปในอนาคตนะคะคุณ แต่อาจจะไม่ต้องหวังสวยหรูถึงขนาดนั้น เอาแค่แบบเรามีกล้ามท้องที่แข็งแรงนะคะ ไอ้ที่มันเป็นแบบชั้นๆมันก็จะได้หายไป ท่านี้ทำงี้ค่ะ นอน อ่ะแล้วหมอนมาทำอะไรนะคะ คุณเอาหมอนไว้ระหว่างขาแล้วหนีบไว้ ระหว่างทำเนี่ยต้องหนีบหมอนให้แน่นเลย มันจะได้เกร็งไว้ด้วยเลยนะคะคุณ ส่วนแขนยกขึ้นค่ะ แล้วเอามือประกบไว้อย่างนี้ แล้วเราเหมือนนอนหนุนแขนนะคะ เอาแขนทั้งสองเนี่ยไปไว้ที่ใต้ศีรษะของเรา นะ หนีบหมอนให้แน่น ถ้าพร้อมแล้วหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ทำห้าครั้งค่ะ เข้า ออก สี่ เข้า หนีบหมอนด้วย ทำงี้สุด เสร็จแล้วห้าครั้งนะคะ แล้วคราวนี้เราจะทำเร็วๆห้าครั้ง หายใจเข้า หายใจออก แล้วหายใจเข้านอนไปอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ทำเหมือนตอนครั้งแรกค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก สอง หายใจเข้า หายใจออก สาม เสร็จแล้วก็ทำเร็วๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอ้ย เท่านี้ ทำเท่านี้ ทำได้มา ทำเลย อืม